ฝนตกค่ะ ฝนตกห้ามสงกรานต์ มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย แรงซะด้วย จะตกนานไหมเนาะ ทีมงานสงกรานต์ ตั้งอุปกรณ์แล้ว น้ำพร้อม เต็มอ่าง แต่จะได้เล่นไหมนะ ต้องรอดู อืม ยายยอยนึกว่าจะไม่ตกแรง แค่หกแผงยังไม่ได้เก็บ มาลุ้นกัน จะตกนานไหมเอ่ย จะแรงกว่านี้ไหม อืม อู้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  เนี่ย รอยแผลที่ร่มนี่ก็คือ เพราะลมแรงนะ อย่าเพิ่ง อุ้ย อย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปนะ ขอไปเก็บของก่อนนะคะ เอาแผงเข้ามาก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บร่ม เออ <laughs> ถ้าออกไปตัวนี้เปียกแน่ๆ อืม สู้ไปก่อนนะ สู้ลมไปก่อนนะ เดี๋ยวยายอยไปเก็บ อืม เราต้องอ่อนไหว ตามสถานการณ์นะ เราถึงจะอยู่รอดนะ เนาะ อืม ลมแรงค่ะทุกคน อืม ไปแล้วค่ะ จะเก็บแผงแล้วนะคะ แผงก็เปียกนะคะ เก็บเรียบร้อย อืม ไปแล้วค่ะ เก็บร่มก่อนนะ